วันนี้พาวกับพร้อมพามาที่ศาลากลางมาเจอกับน้องยอนฮีและก็ชอนซูค่ะ
โหตัวเบิ้มเบิ้มมากอ่ะ
จะใหญ่เท่าเสาชิงช้าแล้วอ่ะ
น้องตัวใหญ่มาก มีพี่กำลังกระโดดอยู่ด้านใน ไปดูกัน
Three, two, one, jump.
โดนโดนเชือกโดนเชือก เรียบร้อย
เรียบร้อยมีคนตุย
เฮ้ยตุยตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ
มีเมื่อกี้มีคนโดนเชือกแล้วอ่ะ โดนคัดออกไปแล้วอ่ะ
โคกระบือสำหรับโคกระบือที่ได้รับบริจาคสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย จะได้นำไปมอบให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงเพื่อการขยายพันธุ์โคกระบือที่ได้รับมอบจากครอบครัวละสองตัวนั้นคนตาบอดและครอบครัวจะต้องได้นำไปฆ่า
แต่มันก็ยากนะ
Three, two, one, jump.
นะครับ
น่าสนุกมากเลย ใครอยากมาเล่นหรือมาดูก็มาดูที่ มาดูที่ศาลากลางจังหวัดกรุงเทพ